สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ต้องบอกจริงๆนะคะแอดมินเอวันนี้ Boston Celtics สู้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับแฟนๆ Boston Celtics ค่ะ ก็มีเคสถูกลิขสิทธิ์เลยนะคะลาย Boston Celtics เนี่ยให้เลือกมากมาย เป็นการร่วมงานกันระหว่าง NBA กับ Rhino Shield ค่ะ และก็ไม่ได้มีแต่เคสโทรศัพท์นะคะ มีทั้งเคส AirPods แล้วก็ grip ที่ติดหลังโทรศัพท์ ใส่โค้ด 23mania รับส่วนลดอีก 10%ง่ายๆเลยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ www.rhinoshield.co.th ส่วนลิงก์การสั่งซื้อตูจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่เกม 5 ของฝั่งตะวันออกกันต่อนะคะ เพื่อหาตัวแทนของฝั่งตะวันออกเข้าสู่ NBA Finals ไปเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตที่ตอนนี้รออยู่แล้ว ความมันแบบนี้ค่ะ ไม่อยากให้เพื่อนๆคนไหนเนี่ยพลาดเลยนะคะ สามารถโหลด NBA App ค่ะ แล้วก็สมัคร NBA League Pass ดูได้ยาวๆ ยันจบ NBA Finals ในราคาเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ เรามาเข้าสู่การถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน TNT แล้วก็บ้านเราแน่นอนค่ะ NBA App ผ่าน NBA League Pass แล้วก็ True Vision 2 ช่องทางรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ในประเทศไทย Boston Celtics เปิดบ้านรับการมาเยือน Miami Heat ค่ะ
ในเกมวันนี้ทาง Miami Heat ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น 5 ตัวแรกหน่อยนะครับ เนื่องจากเกฟวินเซนต์มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ พวกเขาก็เลยใช้คายลาวรีขึ้นมาเป็นตัวจริง ในขณะที่ทาง Boston Celtics ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีใครบาดเจ็บเลย ทุกคนในทีมพร้อมต้องการจะเอาชนะให้จงได้ในเกมวันนี้ และพอเริ่มเกมขึ้นมานะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยเน้นเกมรับกันมากๆเลย แต่กลับกลายเป็นทาง Miami Heat เนี่ยมีการ turnover เต็มไปหมดเลยนะครับรัวๆเลย ก็เลยโดนทาง Boston Celtics เนี่ยไล่อัดคืนเป็นชุดๆเลย มีการยิง 3 คะแนนรัวๆ พวกเขามีการ run ชุดใหญ่เลยนะครับ ขึ้นนำ 20-5 หลังจากนั้นทาง Celtics ก็คุมเกมได้อยู่หมัดเลยนะครับ การเล่นเกมบุกยังไม่มีแผ่วเลย jayson tatum กับเดริกไวท์เนี่ยกดแต้มกันรัวๆเลย โดยเฉพาะในช่วง quarter แรก ทาง Miami Heat ทำได้เพียงแค่เกาะแต้มตามไปเรื่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ เข้าสู่ quarter ที่ 2 เราเห็นสัญญาณที่ดีของกองทัพสำรอง Miami Heat ไม่ว่าจะเป็นเคเลบมาตินหรือว่าจะเป็นดันแคนโรบินสันก้าวขึ้นมาช่วยทีมทำแต้มได้เป็นอย่างดี รวมกับจิมมี่บัตเลอร์นะครับพยายามค่อยๆเกาะแต้มตามไล่บี้แบบสนุกมากๆเลย แต่ไม่ว่าทาง Miami Heat จะพยายามทำอย่างไรก็แล้วแต่นะครับทาง Celtics เอาคืนได้หมดเลย จะมาวงในเขาก็วงในคืน จะมายิง 3 คะแนนเขาก็ยิง 3 คะแนนคืนเป็นชุดๆ จบครึ่งแรกทำให้ทางทีม Celtics เนี่ยขึ้นนำห่างกว่า 17 แต้มเลยนะครับ เข้าสู่ครึ่งหลังทาง Miami Heat มีการปรับเปลี่ยนตัวจริงนิดหนึ่งนะครับ พวกเขาเอาเฮวูดไฮสมิธครับนี่ก็เป็นผู้เล่น undrafted อีกคนหนึ่ง เอาลงมาแทนเควินเลิฟนะครับที่วันนี้เควินเลิฟเนี่ยแทบจะไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมบุกเลย ซึ่งตัวของเฮวูดไฮสมิธเนี่ยก็ทำได้ดีม มากๆนะครับทำทุกอย่างให้กับทางทีมอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการลุยการยิง 3 คะแนน แต่ในภาพรวมทั้งหมดเกมของ miami Heat ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมามากนะครับพวกเขาไม่สามารถที่จะเบรกเกมบุกของ Boston Celtics ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงในหรือว่าวงนอก การเล่นเกมบุกของทีมตัวเองก็เต็มไปด้วยความผิดพลาดครับเต็มไปด้วย turnover ลูกง่ายๆ ลูกที่ไม่ควรจะพลาดก็พลาดไป วันนี้ Miami Heat ไม่ไหวจริงๆนะครับ Celtics มาดีไม่มีแผ่วเลย พวกเขาไม่ยอมให้ Miami Heat เนี่ยเข้าใกล้เกิน 10 แต้มเลยนะครับรักษาโมเมนตัมตั้งแต่ช่วงต้นเกม จบเกมวันนี้ Boston Celtics เอาชนะไปได้สะใจแฟนๆในสนามแล้วก็แฟนๆ Celtics ทั่วโลกเลยนะครับ110-97 ไล่ตามซีรีส์มาเป็น 3-2 อะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้นะครับแต่เกมหน้าเนี่ยเพื่อนๆห้ามพลาดในการรับชมสำหรับ Miami Heat ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับทีมของพวกเขาไม่มีอะไรมาก นอกจากต้องการจะปิดซีรีส์ต่อหน้าแฟนๆในสนามของ Boston Celtics ให้จงได้ เป็นการล้างแค้นจากในปีที่ผ่านมาที่พวกเขาแพ้เกม 7 คาบ้านของตัวเอง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องจากทางทีมของพวกเขาเนี่ยขาดนักกีฬาหลายคนไม่ว่าจะเป็นอย่างไทเลอร์ฮีโรวิกเตอร์ราดิโปและล่าสุดก็คือเกฟวินเซนต์ที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายนะครับจากในเกมที่ผ่านมาวันนี้ไม่พร้อมลงสนามจริงๆ อาการของเขายังไม่ดีขึ้น และพอขาดเกฟวินเซนต์นักกีฬาที่กำลังร้อนแรงเหลือเกินในขณะนี้เนี่ยมันก็เลยส่งผลกับเกมการแข่งขันของ Miami Heat อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแม้ว่าจะเอาคายลาวรีนักกีฬาประสบการณ์ระดับแชมป์ลงมาเป็นตัวจริงแทนก็ตาม แต่สภาพร่างกายการเล่นต่างๆของคายลาวรีเนี่ยไม่ใช่คายลาวรีในสมัยที่เขาคว้าแชมป์กับ Raptors นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงขาลง และนี่ถือว่าเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกของตัวเขาตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์พอลงมาปุ๊บเราก็เห็นเลยครับติดติดขัดขัดการเล่นเกมบุกของคายลาวรีไม่ดีเลยการยิงในภาพรวมก็ไม่ดี การเล่นเกมรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายขนาดนั้นเบ็ดเสร็จมีเพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นเองนะครับกับ4 turnover ตัวของคายลาวรีว่าแย่แล้วนะครับแม็กซ์ สตรูสกับเควินเลิฟเนี่ยยิ่งหนักตัวของแม็กซ์ สตรูสในวันนี้เนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับลง 3 คะแนนไปเพียงแค่ลูกเดียว เรียกว่าแฟนๆของทีมเนี่ยแทบจะลืมไปเลยว่าวันนี้แม็กซ์ สตรูสเนี่ยลงสนามทำการแข่งขันด้วยเหรอเช่นเดียวกับเควินเลิฟนะครับที่ 5 นาทีแรกลงมาปุ๊บทางทีมก็เอาตัวออกไปนั่งเบรกยาวเลย กว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นในช่วงครึ่งหลัง พอลงมาปุ๊บเป็นช่วงที่เกมขาดนะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมมากมาย แบม อเดบโยในภาพรวมวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าผิดหวัง การยิงลูกที่ไม่ควรจะพลาดก็พลาดไปหมดเลย ลูกยากๆก่อนหน้านี้ที่พวกเราเห็นเขายิงลงเอายิงลงเอาวันนี้ก็หายเกลี้ยงไปหมดเลย กว่าที่เจ้าตัวจะเดินเครื่องในการเล่นเกมบุกของตัวเองได้ก็เป็นในช่วง quarter ที่ 3 ในตอนนั้นเนี่ยทีมก็ตามระดับ 20 แต้มเข้าไปแล้วนะครับมันก็เลยสายเกินไป การเล่นเกมรับวงในวันนี้ก็เอา Celtics ไม่อยู่เสียการ rebound เกมบุกหลายต่อหลายครั้งมากๆเลยจิมมี่บัตเลอร์นะครับนักกีฬาที่เป็นผู้นำของทีม Miami Heat ตลอด จริงๆแล้วในเพลย์ออฟนี้เขาถือว่ามีผลงานการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินนะครับก่อนลงเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเกือบจะ 30 แต้มต่อเกม วันนี้มีเพียง 14 แต้มเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นแต้มที่ต่ำที่สุดในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้ของจิมมี่บัตเลอร์และพอจิมมี่บัตเลอร์กับแบมอเดบโยมีผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับการเล่นในภาพรวมต่างๆของ Miami Heat เนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆครับใครจะเชื่อว่าจบครึ่งแรกนะครับบรรดาตัวจริงทั้ง 5 คนของ Miami Heat เนี่ยมีแต้มรวมกันเพียง 19 แต้ม ในขณะที่ 5 ตัวจริงของ Boston Celtics มีแต้มรวมกันถึง 58 แต้ม ที่ทำให้พวกเขายังคงพอเกาะแต้มตามได้ตลอดเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นการตามห่างๆก็ตามนั่นเป็นเพราะว่ากองทัพสำรองทัพเสริมของพวกเขาเนี่ยแหละครับเคเลบมาตินยังคงมีผลงานที่ดีนะครับตัวของเขาพยายามทำหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางบอลนะครับหรือว่าจะเป็นการพยายามยิง 3 คะแนนแม้ว่าในเกมวันนี้อาจจะไม่ได้ร้อนแรงอย่างใน 2-3 เกมที่ผ่านมาแต่ตัวของเคเลบมาตินก็พยายามทำทุกอย่างจริงครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับโชคดีเหลือเกินที่มีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับเขาเสียหลักและเข่าเนี่ยเหมือนมันจะโง้งไปข้างหลังนะครับยังโชคดีที่ยังเล่นต่อได้นี่ถ้าเกิด miami Heat ขาดเคเลบมาตินไปอีกหนึ่งคนเนี่ยสงสัยจะแย่แล้วล่ะครับดันแคนโรบินสันเป็นอีกหนึ่งคนของ miami Heat นะครับที่ทำแต้มของตัวเองได้อย่างดีเหลือเกินในช่วงที่เขาอยู่ในสนามด้วยความแม่นของตัวเขานะครับพอตั้งหลอกนิดนึงเนี่ยหรือว่ามองไปหาใครก็แล้วแต่ก็คิดว่าจะส่งเขาก็ลุยเข้าไปวางบอลหรือว่าจะมีจังหวะยิง 3 คะแนนของตัวเองนะครับวันนี้ทำไปถึง 18 แต้มนะครับด้วยการยิง field goal สูงถึง 70% 18 แต้มในวันนี้ของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดของ miami Heat ในเกมวันนี้ด้วยและที่น่าสนใจอีกหนึ่งคนครับนั่นคือเฮวูดไฮสมิธคนนี้ก็ถือว่าเป็นกองทัพ undrafted อีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันสักเท่าไหร่ในเกมวันนี้โค้ชเอริกสโปรซาเนี่ยต้องใช้งานตัวเขานะครับเนื่องจากขาดนักกีฬาหลายคนจากการบาดเจ็บและเฮวูดไฮสมิธวันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเกินคาดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนหรือว่าการทำแต้มระยะกลางวันนี้ทำไปอีก 15 แต้มนะครับด้วยการยิง 3 คะแนนลงไปถึง 3 ลูกเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดผลงานเป็นแบบนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นโอกาสในการลงสนามของตัวเขาเพิ่มมากขึ้นเอริกสโปรซาอาจจะให้โอกาสตัวของเขามากกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับทรงเกมในวันนี้ของ Miami Heat เนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะครับเปิดเกมมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองเราจะเห็นเต็มไปด้วยความผิดพลาดไม่ว่าเป็นการยิงที่ผิดพลาดหรือว่าจะเป็นการ turnover เฉพาะ quarter แรกเนี่ยพวกเขา turnover ไปถึง 6 ครั้งนะครับจบครึ่งแรก turnover ไป 10 ครั้งจบเกมในวันนี้ turnover ทั้งหมด 16 ครั้งนะครับเยอะเกินไปการ turnover อย่างเดียวไม่พอนะครับพวกเขายังเสีย rebound เกมบุกด้วยโดนทาง Celtics เนี่ยเก็บ rebound เกมบุกแล้วก็ซ้ำแต้มดาบ 2 หลายต่อหลายครั้งมากๆนะครับการที่เสีย rebound เกมบุกแบบนี้เนี่ยเท่ากับเปิดโอกาสในการครองบอลให้กับทางทีมตรงข้ามมีการบุกเพิ่มมากขึ้นมีการทำแต้มซ้ำมากขึ้นแบบนี้ก็เข้าทาง Celtics เลยล่ะครับทุกครั้งที่เราเห็น Miami Heat เนี่ยพยายามจะไล่เข้ามานะครับหรือสัก 12 แต้มอะไรแบบนี้คิดว่าอ่ะเอาละเดี๋ยว Miami Heat กำลังจะกลับมาที่ไหนได้ก็กลับมาผิดพลาดเองนะครับยิงพลาดบ้างเสีย turnover บ้างแล้วก็โดนทาง Boston Celtics เนี่ย run คืนเป็นชุดๆตลอดเวลาเลยส่งเกมเป็นแบบนี้ทั้งครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังพอเข้าสู่ช่วงต้น quarter ที่ 4 ไม่นานนะครับทาง Miami Heat ก็เบรกทั้งจิมมี่บัตเลอร์ทั้งแบม อเดบาโยแล้วก็แม็กซ์ สตรูสด้วยเอาไว้ไปลุยกันต่อในเกมหน้าครับวันนี้ไม่ไหวจริงๆหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับเอริกสโปรซาหัวหน้าโค้ชของ Miami Heat ก็ได้ออกมาบอกว่าการพ่ายแพ้ในเกมวันนี้เนี่ยไม่ส่งผลกับทีมของพวกเขาในเกมถัดไปอย่างแน่นอนสิ่งที่ทางทีมโฟกัสมากที่สุดคือการเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับเกมถัดไปและจะต้องทำให้ดีกว่าในเกมวันนี้ให้จงได้ ในส่วนของดันแคนโรบินสันนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะบอกเลยว่ารู้สึกประหลาดใจกับระดับในการเล่นของ Celtics ที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย แต่ในเกมวันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทาง Celtics เนี่ยโอ้โหเหมือนยกระดับการเล่นของตัวเองเลย ดังนั้นทาง Miami Heat ของพวกเขาเองก็ต้องยกระดับในการเล่นในเกมถัดไปเช่นเดียวกัน ในส่วนของจิมมี่บัตเลอร์ผู้นำของทีม Miami Heat นะครับแม้ว่าจะแพ้ในวันนี้เนี่ยแต่ตัวของเขาก็ยังบอกว่าจะคิดในแง่ดีนะครับแล้วก็ยิ้มพร้อมกับทุกคนในทีมต่างก็รู้ดีนะครับว่าเกมหน้าพวกเขาจะต้องชนะให้จงได้ Miami Heat จะต้องปิดซีรีส์ให้จงได้ นี่คือสิ่งที่จิมมี่บัตเลอร์ออกมาบอกสำหรับเกมหน้าเนี่ยเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับส่วนตัวแอดมินเชื่อเหลือเกินว่าเกฟวินเซนต์อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าของตัวเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 70% 80% อะไรก็แล้วแต่ยังไงเกฟวินเซนต์ก็จะต้องลงสนามแน่นอนครับไม่อย่างนั้น Miami Heat เนี่ยเหนื่อยแน่นอน ถ้าเกิดพวกเขาแพ้เกม 6 อีกแล้วมีเกม 7 กลับมาที่ boston เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้นะครับดังนั้นพวกเราแฟนบาสเนี่ยมาติดตามชมไปด้วยกันนะครับหันไปดูในส่วนของ Boston Celtics กันต่อนะครับในเกมวันนี้มีไม่กี่เรื่องที่บรรดาแฟนๆและก็สื่อส่วนมากจับตาดูผลงานการเล่นของทีมในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเบรกความร้อนแรงของจิมมี่บัตเลอร์เบรกการยิง 3 คะแนนวงนอกที่ดีของ Miami Heat และก็ยังมีผู้เล่นทัพสำรองหรือว่าทัพเสริมคนไหนที่จะก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับผู้เล่นตัวจริง jayson tatum จะระเบิดผลงานของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า การยิงการข้ามการทำแต้มที่ดีของ jaylen brown จะกลับมาไหมสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับพอเริ่มเกมเข้าไปไม่นาน พวกเราก็ค่อยๆทยอยได้คำตอบ เริ่มกันที่ jayson tatum กันก่อนเลยนะครับเข้าสู่เกมมาไม่นานเท่านั้นเองเราเห็นสัญญาณความร้อนแรง ไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปยัดห่วงปิดแต้มงามๆของตัวเองนะครับเรียกเสียงเชียร์ในสนามได้กระหึ่มมากๆเลย ตัวของเขากดคนเดียวถึง 12 แต้มเลยนะครับในช่วงควอเตอร์แรกแม้ว่าหลังจากนั้นการทำแต้มของ jayson tatum จะแผ่วลงไปก็ตาม แต่เขาไม่หายไปจากเกมเลยครับมีความครบเครื่อง ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวยังช่วยเล่นเกมรับนะครับช่วยทีม rebound ทำแต้มเองไม่ได้ก็สร้างจังหวะให้กับเพื่อนคนอื่นๆทำแต้มวันนี้เบ็ดเสร็จเจ้าตัวทำไป 21 แต้มกับ 11 แอสซิสต์นะครับเป็น double double ขาดไปแค่ 2 rebound เท่านั้นเองจะเป็น triple double และด้วยผลงานในวันนี้นะครับทำให้ตัวของ jayson tatum ทำแต้มรวมทั้งหมดในเพลย์ออฟ 2,191 แต้มและยังคงนับต่อไป เขากลายเป็นนักกีฬาที่มีการทำแต้มมากที่สุดนะครับสำหรับนักกีฬาที่ลง 6 ฤดูกาลแรกในชีวิตแซงหน้าเอลจินเบลเลอร์เจอร์รี่เวสต์รวมไปถึงแลร์รี่เบิร์ดด้วย นี่คือความยอดเยี่ยมของ jayson tatum ในส่วนคู่หูของเขาอย่าง jaylen brown นะครับในซีรีส์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผลงานภาพรวมของ jaylen brown เนี่ยตกลงค่อนข้างเยอะมากๆเลย การทำแต้มเฉลี่ยเหลือเพียงแค่ 16.8 แต้มต่อเกมเท่านั้นเองนะครับการยิง 3 คะแนนก่อนเข้าสู่เกมวันนี้เนี่ยพยายามยิงทั้งหมด 26 ครั้งลงไปเพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นเอง ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ 12%นะครับวันนี้ตัวของเขาไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกแล้วนะครับเราเห็นความมั่นใจครับจังหวะในการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปปิดแต้มลูกยากๆนะครับเราเห็นการค้างตัวแล้วก็ตีแป้นลงไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นผลงานของ jaylen brown ในช่วง 3 เกมแรกเลยนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยเขาทำไป 21 แต้มนะครับด้วยการยิง 3 คะแนนลงไป 3 ลูก เท่ากับทั้ง 4 เกมก่อนหน้านี้รวมกัน ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งของ jaylen brown ครับอัลฮอร์ฟอร์ดในเกมวันนี้แม้ว่าการยิงวงนอกจะไม่ทำงานก็ตามนะครับการทำแต้มไม่ได้ร้อนแรง แต่การเล่นเกมรับของตัวเขาวันนี้ถือว่าทำได้อย่างดีม มากๆเลย สามารถเบรกเกมของแบม อเดบโยได้นะครับเบรกการโจมตีวงในของ miami Heat ได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยทีม rebound ช่วยป้องกันช่วย set screen ช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มครับวันนี้ก็ต้องถือว่าอัลฮอร์ฟอร์ดสอดแทรกผลงานของตัวเองนะครับขึ้นมาช่วยทีม Celtics ได้เป็นอย่างดี มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราค่อยๆทยอยได้คำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานของ jayson tatum ผลงานของ jaylen brown การเบรกความร้อนแรงของจิมมี่บัตเลอร์เบรกความร้อนแรงในการยิง 3 คะแนนของ miami Heat และเรายังได้คำตอบอีกครับว่าผู้เล่นคนไหนที่ก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับทาง Celtics ได้เป็นอย่างดี วันนี้ไม่ใช่ทัพสำรอง 3 ตัวหลักของพวกเขานะครับไม่ใช่ 2 วิลเลียม ไม่ใช่มัลคอมบร็อกดอนสำรองยอดเยี่ยมแห่งปี ตัวของมัลคอมบร็อกดอนในตอนนี้เนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนอาจจะเห็นว่าตัวของเขาเนี่ยยิงไม่ดีเลยนะครับมีผลงานที่แย่ลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าพวกเราก็เพิ่งทราบข่าวมานะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเผชิญกับการบาดเจ็บอยู่ ตั้งแต่บริเวณข้อศอกลงมาจนถึงบริเวณหน้าแขนเนี่ยนะครับมีเส้นเอ็นบางส่วนนะครับที่ฉีกขาดเล่นไปก็เจ็บไปครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการยิง 3 คะแนนในซีรีส์นี้เนี่ยถึงหล่นมาอยู่เพียงแค่ 15% เท่านั้นเอง ทั้งๆที่ในฤดูกาลปกติตัวของมัลคอมบร็อกดอนเนี่ยมีการยิง 3 คะแนนสูงถึง 44.4% เลยนะครับและในช่วงท้ายเกมเจ้าตัวก็ไม่สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้ เนื่องจากมีอาการเจ็บจริงๆครับที่แขนขวา มันก็เลยทำให้การทำแต้มของทัพสำรองในภาพรวมวันนี้เนี่ยเป็นรอง miami Heat อย่างสุดกู่เลยนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าทีมของพวกเขาได้นักกีฬาอย่างเดริกไวท์และก็มาคัส สมาร์ทที่ก้าวขึ้นมาในเกมวันนี้ครับเดริกไวท์ยังคงมีเกมที่ดีของตัวเขาในซีรีส์นี้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหยิงแล้วยิงอีกยิงจนแฟนๆของ miami Heat เนี่ยถึงกับท้อไม่ใช่แค่นักกีฬาท้ออย่างเดียวนะครับแฟนๆเนี่ยถึงกับท้อไปด้วยเลยเพราะว่าทุกครั้งยามใดก็ตามที่ทาง miami Heat เนี่ยพยายามไล่บี้ boston Celtics เข้ามาเหลือประมาณ 12 แต้มหรือว่าอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับก็มักจะเจอเดริกไวท์เนี่ยแหละเดี๋ยวก็ยิง 3 คะแนนแม้แต่วินาทีสุดท้ายก็ยังยิงลงเดริกไวท์วันนี้เนี่ยกด 3 คะแนนไปถึง 6 ลูกเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนที่มากที่สุดของตัวเขาในการแข่งขันเพลย์ออฟกดไปถึง 24 แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดของทีมและก็เกมการแข่งขันในวันนี้โดยการยิง field goal ที่ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 หรือว่า 3 คะแนนเนี่ยระดับทะลุ 70% ขึ้นไป เจอเดริกไวท์คนเดียวยังไม่พอครับมาเจอมาคัสสมาร์ทอีกหนึ่งคน จริงๆแล้วในซีรีส์นี้เนี่ยผลงานการเล่นของมาคัสสมาร์ทเนี่ยถือว่าธรรมดามากนะครับแม้ว่าจะมีความคึกอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่การเล่นเกมบุกการยิงวงนอกการเล่นเกมรับในภาพรวมไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรร้อนแรงขนาดนั้นแต่ในเกมวันนี้เขากลับมาครับการยิง 3 คะแนนวันนี้ก็ทำได้ดีมากๆวันนี้ยิงไปถึง 4 ลูกโดยการยิง field goal ระดับ 60% เลยนะครับทำไปอีก 23 แต้มและก็มีการขโมยครั้งแล้วครั้งเล่านะครับสร้างปัญหาให้กับ miami Heat อย่างต่อเนื่องมากไปกว่านั้นทั้ง2คนเนี่ยทำแต้มรวมกันถึง 47 แต้มในวันนี้นะครับมากกว่าตัวจริงของ miami Heat ทั้งทีมรวมกัน 44 แต้มแบบนี้ไม่ไหวแน่นอนครับพอพูดถึงการยิง 3 คะแนนนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ Boston Celtics เนี่ยยิง 3 คะแนนลงไปถึง 16 ลูกโดยเปอร์เซ็นต์ field goal ระดับ 21%นะครับในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่าเพลย์ออฟก็ตาม ยามใดก็ตามที่ทาง Celtics มีการยิง 3 คะแนนระดับอย่างน้อย 40%ได้ พวกเขาชนะถึง 38 เกมนะครับแพ้ไปแค่ 2 เกมเท่านั้นเอง และตามสถิติเพลย์ออฟของทีมนะครับยามใดก็ตามที่เข้าสู่การแข่งขันควอเตอร์ที่ 2 และพวกเขาสามารถนำระดับอย่างน้อย 15 แต้มได้ Boston Celtics ชนะ 22 เกมรวดเลยครับไม่เคยแพ้ใครเลย รวมเกมวันนี้ด้วย วันนี้นอกจากนักกีฬาจะคึกแล้วนะครับแฟนๆในสนามเนี่ยยิ่งคึกมากกว่า เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเสียงเฮในวันนี้เนี่ยพวกเราแฟนบาสนั่งดูอยู่ทางบ้านเนี่ยบางทีไม่ได้ยินเสียงเป่าของกรรมการด้วยซ้ำไป เรียกว่าคึกกันสุดๆ ส่งเสียงเชียร์กันสุดๆ ให้กำลังใจกันสุดๆ จริงๆ และ Celtics ในวันนี้นะครับมีนักกีฬาถึง 4 คนที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ถึง 20 แต้ม นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของฤดูกาลพวกเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่าเพลย์ออฟก็ตามเรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลาถูกเกมเหลือเกิน เท่านั้นยังไม่พอทีม Celtics ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันเพลย์ออฟเลยนะครับที่ตัวจริงมีการยิง 3 คะแนน และก็มีการขโมยรวมกันอย่างละ 12 ครั้งได้ และก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีการสร้างประวัติศาสตร์ไหนนะครับที่ทีมของพวกเขาต้องการมากที่สุดเท่ากับการคัมแบ็กจากการตามซีรีส์0-3 Celtics จะทำได้หรือเปล่าเรามาติดตามชมกันต่อนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับโจแมสซูล่าหัวหน้าโค้ชของพวกเขาก็ได้ออกมาบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยทุกคนในทีมต่างก็รวมพลังกันต่อสู้นะครับทำให้ทีมมีโอกาสคว้าชัยชนะมาได้ ดังนั้นก็ต้องทำแบบนี้กันต่อเนี่ยแหละครับ Jayson Tatum ก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าแฟนๆของทีม Celtics เนี่ยคือแฟนบาสที่ดีที่สุดของ NBA และวันนี้พวกเขาก็ดีใจเหลือเกินที่สร้างผลงานที่ดีลงตัวกับเสียงเชียร์ที่แฟนๆ Celtics มอบให้กับพวกเขาในเกมวันนี้ ในส่วนของ Jaylen Brown เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่า Miami Heat เนี่ยให้พวกเขาชนะมา 2 เกม บอกได้เลยว่าอย่าให้ชนะอีก 1 เกมนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่อง และตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเป็นซีรีส์จริง ๆ จังๆ สักทีนะครับนี่คือสิ่งที่ Jaylen Brown เขาออกมาบอก Miami Heat ในตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะเป็นทีมที่2นะครับต่อจาก New York Knicks ในปี 1999 ในฐานะทีมอันดับ 8 และสามารถทะลุเข้าสู่ NBA Finals ได้ ในขณะที่ทาง Boston Celtics เนี่ยก็ต้องการเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA เช่นเดียวกัน ที่กลับมาจากการตามซีรีส์0-3 ได้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้พวกเขามาได้ครึ่งทางและต้องการอีก 2 เกมเท่านั้นเอง มาดูกันซิว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายเขียนประวัติศาสตร์ของทีมตัวเองได้ ดังนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับในการแข่งขันเกม 6 เช้าวันอาทิตย์ 7 โมงครึ่งเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องเป็นเกมที่สู้กันสุดใจทุกวินาทีแน่นอนห้ามพลาดนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ โอ้โห Boston Celtics เนี่ยโชว์พลังอย่างน่าดู ผลออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันแน่ๆเกม 6 เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และก็ไม่อยากพลาดคอนเทนต์สุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ